สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาดูการตรวจเช็คเครื่องมอเตอร์2ถังนะครับ ว่าจะตรวจวิธีการตรวจยังไงบ้าง ก่อนอื่นจะนำเสนอเครื่องมือการตรวจและอุปกรณ์การตรวจสอบนะครับ หนึ่งคือเราต้องมีคลิปแอมป์เพื่อที่จะวัดกำลังของมอเตอร์ว่ากินกี่แอมป์ มี มิเตอร์ใช้มิเตอร์ยังไงก็ได้นะครับ ใช้มิเตอร์แบบดิจิตอลหรือเป็นเข็มเหมือนสมัยก่อนก็ได้ capacitor แล้วก็มอเตอร์เป็นอุปกรณ์ในการวัดนะครับ วันนี้จะนำเสนอมอเตอร์เครื่องซัก2ถัง 3 สาย มอเตอร์ตัวนี้จะเป็นมอเตอร์ซัก มีกำลังอยู่ที่กำลังวัตต์อยู่ที่190 วัตต์ ใช้ capacitor อยู่ที่ 14 ไมโครฟารัด 500 โวลต์ การตรวจสอบมีดังนี้นะครับ สายสีน้ำเงินคือสายไฟ เข้านะครับ ใช้ สายไฟเข้าโดยตรง ส่วนสายสีเหลือง2เส้นก็คือ เป็นตัวที่กลับทางเพื่อจะกลับทางหมุน และเป็นตัวที่เป็น cap run เพื่อที่จะให้มอเตอร์ทำงานนะครับ การวัดนะครับ ให้วิธีหาการวัด รุ่นนี้จะวัดที่สีเหลืองนะครับ2เส้นค่าโอห์มอยู่ที่ประมาณ 45 โอห์ม ถ้าเราวัดสีเหลืองกับสีน้ำเงินจะได้อยู่ประมาณ 20 โอห์มทั้งสองฝั่งนะครับ ก็หรือถ้าหากเราไม่รู้ว่าสายไหนเป็นสาย common ในการที่จะต่อไฟโดยตรงก็วัดสามารถที่จะวัดหาค่าโอห์มเอาได้ สาย common จะเป็นส่วนเป็นครึ่งหนึ่งของค่าโอห์มแต่ละมอเตอร์นะครับ เป็นค่าของความต้านทานของค่าโอห์ม ของมอเตอร์นะครับ ส่วน ต่อไปนี้ก็จะเป็นการ ตรวจสอบการทำงานของมอเตอร์รุ่นนี้นะครับ ทดลองเสียบปลั๊กดู มอเตอร์ก็ทำงานได้ปกตินะครับ กินไฟที่ 1.1 แอมแปร์ ยังไม่ผ่านการโหลด สำหรับคลิปนี้ก็คือได้ประมาณนี้นะครับ ก็หากท่านใดสนใจที่จะซื้อมอเตอร์หรือสอบถาม ความ ในการต่อหรืออะไรก็โทรไปที่ 0819036808 ผมช่างชาติชาญ คลิปนี้ขอนำเสนอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ